สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม วันนี้นะครับเราออกมาเที่ยวนะครับมาเที่ยวคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งที่อยู่ระหว่างทางสกลกับพังโคนนะครับ
ค่ะ
เป็นคาเฟ่ที่เห็นนานแล้วแต่ว่าไม่ได้แวะเข้ามา วันนี้ผมเข้ามาซื้อกาแฟก็เลยคิดว่าเดี๋ยว หาเรื่องคุยกับ FC ดีกว่า คือเมื่อเช้านี้ป้าแตนก็ได้ทำคลิปออกมาด้วยนะครับว่าผมได้เข้าไปพูดคุยกับป้าเมื่อวาน คือผม ขับรถไป ดูข้าวที่นาก็อย่างที่ผมบอกว่าผมกับป้าเนี่ยกับลุงเนี่ยคือเราก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับผม คุยกันปกติวันก่อนป้าแตนก็สอบถามเมย์เรื่อง
ไปหาหมอ
หาหมอเป็นยังไงบ้างสุขภาพเป็นยังไงบ้าง แล้วเมื่อวานผมก็เลยไปดูข้าวที่นาเห็นป้าแตนนั่งอยู่ ทำคลิปก็เลยเข้าไปทักทายแล้วก็ ถามเรื่องเกี่ยวกับบ้านเป็นยังไงป้าทำขึ้นเสาอะไรยังไงเดือนไหน แล้วก็โครงการต่างๆทีนี้ป้าก็เลยถามว่าแล้วเมย์เป็นยังไงบ้างล่ะเรื่องสุขภาพก็เลยได้คุยกัน แล้วก็พูดถึงเรื่องกระบวนการต่างๆด้วยนะครับผมซึ่งป้าก็ดู สนใจนะครับผม แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือจริงๆป้าน่ะแกก็มีบุตรมาแล้วเนาะ เมย์
ใช่จริงๆป้านะคะมีพี่โอมกับน้องน้ำมนต์มาคือมีสามารถมีลูกได้อยู่แล้วก็คือ จริงๆอะถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีไม่ใช่ว่าไม่ได้เป็นเคสผู้มีบุตรยากอะคือ
ไม่เหมือนเรานะ
สามารถมีบุตรได้ตั้งสองคนเลยนะ
ใช่
ก็คือจะเป็นคนละเคสกับเมย์อยู่เหมือนกันเพราะว่าเมย์กับพี่เหน่งอะยังไม่ได้เคยมีลูกเลยกันมาเลยนะ
อืมอืม
ก็จะเป็นกันคนละเคส
อืม
ก็คือคิดว่าป้าแตนน่าจะมีง่ายอยู่
อืม
ใช่ค่ะต้องลอง
ต้องลองนะป้า
<laughs> ต้องลองกับลุง แบบธรรมชาติเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
เอามาได้เลยค่ะ
ลองดูสักโอ้มีพอดีว่าสั่งน้ำไว้ครับน้องเขามาส่งน้ำพอดี
คิดว่าถ้าเกิดไปถามคุณหมออย่างเงี้ย อ่า
อ๋อเดี๋ยวทางนี้ก็ได้ครับขอบคุณครับ เป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งผสมอะไรนะเมื่อกี้ที่สั่งน้ำผึ้งอะไรนะครับ นมสดน้ำผึ้งครับผมสั่งไปเมื่อกี้
ส่งของค่ะฮัลโหลค่ะ
นมสดผสมน้ำผึ้งนะฮะนี่เป็นฟองฟู่เลย
ส่งของมีปลายทางไหมคะ
คาเฟ่ที่นี่ชื่อว่าคาเฟ่
อ๋อส่งตรงเคาน์เตอร์สีน้ำเงินได้เลยนะคะตรงป้ายนะคะบุรีค่ะ
รังสีมาคาเฟ่ คือตกแต่งแบบเต็มนะครับผมตกแต่งแบบเต็มเดี๋ยวผมจะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
insert ภาพให้ดูว่าที่นี่สวยยังไงนะครับผมมีจุดให้เดินข้างหลังด้วย
อืม
เดินมาแบบอลังการนะเมย์วันก่อนพี่ผ่านมา เป็นวันปกติ คือลูกค้านี่เต็มร้านเลย
ใช่ใช่
ก็เลยไม่ได้แวะก็เลยกลับไปเลยวันนี้เมย์กลับมาก็เลยพามา อ่ะประเด็นเราต่อ
ค่ะก็พอดีว่า พี่เอ่งก็เพิ่งเล่าให้เมย์ฟังเนาะเรื่องที่ว่าป้าแตนสนใจที่จะไปทำ แบบเรา
อืม
แต่เมย์ก็บอกว่าเออจริงๆอ่ะป้าแตนอ่ะเป็นเคสที่มีบุตรง่ายอยู่นะเพราะว่ามีพี่โอมแล้วก็พี่น้ำมนต์อยู่ ส่วนมากอ่ะถ้าเกิดจะเป็นเคสเนี้ยนะ ส่วนมากคุณหมออะก็คือจะให้กลับไปทำกันเองก่อนเพราะว่าเคยมีลูกมาได้อยู่แล้วไง
อืม อาจจะ
คือถ้าเกิดว่ามาระยะเวลาหลายปีมาเนี่ยไม่มีก็คืออาจจะ แล้วแต่ว่าจะเลือกทางไหน
ครับ
แต่ว่าเท่าที่เมย์ดูก็คือเมย์ก็ไม่อยากแนะนำเนาะอะไรเนาะเพราะว่าจริงๆอ่ะเมย์เป็นเคสอะมีบุตรยากแต่ป้าแตนอะเป็นเคสมีบุตรธรรมชาติได้อยู่แล้วคือจริงๆอ่ะ
มีลูกแข็งแรงสองคนเรียบร้อย
มันแนะนำกันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นคนละเคสกันใช่ไหมคะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องที่เมย์เคยมาหาหมอเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย ถ้าเกิดว่า ก็น่าจะเป็นเหมือนที่ป้าแตนจริงๆป้าแตนนะเคยไปโรงพยาบาลแล้วเพื่อที่จะตรวจมดลูกแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นป้าแตนติดเหตุติดอะไรหรือเปล่าเลยไม่ได้ตรวจแต่จริงๆแล้วว่าป้าแตนนะทำถูกแล้วนะที่ว่าป้าแตนนะต้องไปโรงพยาบาลก่อนเพื่อที่จะตรวจนะคะอัลตราซาวด์หลายๆอย่างแล้วก็ถ้าจะรักษาอะไรก็คือรักษากับโรงพยาบาลดีกว่าเพราะว่าคลินิกที่เราไปทำอ่ะเป็นคลินิกที่เน้นสำหรับคนมีบุตรยากเนาะ
อืม อืม
เขาจะไม่ได้มานั่งผ่าตัดรักษาอะไรให้เรานะคะ
อืม
ส่วนมากอะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นโยนเคสไปที่โรงพยาบาล
อืม
เพราะโรงพยาบาลจะเป็นคนที่รักษาภายในเราอยู่แล้วก็คือจริงๆแล้วอะ นั่นแหละอย่างที่ป้าแตนเคยทำแหละป้าแตนนะต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลจะดีกว่า
อืมตรวจโรงพยาบาลก่อนแล้วก็ค่อย step ขั้นตอนต่อไปถ้า อันนี้คือเราพูดแบบว่าเป็นความรู้เป็นเคสที่แบบว่าของป้าคือมีบุตรมาแล้วแล้วก็มีบุตรง่ายเนาะ
ใช่ใช
แล้วก็ของเราก็คือไม่เคยมีมาก่อน
่ คือเมย์ก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรเพราะว่าป้าแตนนะมีบุตรง่ายไงแต่เรามีบุตรยาก คือจะไปแนะนำป้าก็ไม่ได้จริงๆป้ามีบุตรง่ายกว่าเราเพราะว่ามีลูกมาแล้วต้องสองคน
ก็เมื่อวานเห็นป้าแกก็พูดแบบว่าดูสนใจดูสนใจ
อาจจะเป็นเพราะว่าป้าน่ะสนใจอยากมีลูกสาวคือประมาณว่า
อ่า
ตึ้งขึ้นมาว่า
ในหัวเนาะ
ก็คือเหมือนว่าถ้ามีธรรมชาติก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเพศชายหรือเพศหญิงเนาะแต่ก็
อืม
ป้าก็คงจะเข้าใจว่าพี่อะเนี่ยพี่อะพูดว่าเลือกเพศได้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะอันเนี้ยเมย์จะเล่าเคสบางเคสให้ฟังนะคะ
ใช่ใช่ อืมอืม เขาว่าไงบ้าง
บางเคสอะอาจจะได้ในเพศที่ตัวเองอยากได้แต่บางเคสอย่างเช่น เมย์เคยเจอเคสหนึ่งเนาะ
อืม
เคสของคุณแม่เนี่ยแหละมีลูกสาวสองคนแล้ว
อืม
ทีนี้เขาไม่อยากมีลูกสาวแล้วคนที่สามเขาอยากมีลูกชาย
ครับ
ทีนี้เขาก็เลยเลือกที่จะมาทำอิกซี่เพราะว่าเขาอยากได้ลูกชายนะคะ แต่ตอนแรกอ่ะเขาก็ไม่ได้บำรุงร่างกายอะไรมากเขาก็ไปทำเลย ทีเนี้ยเขาได้ตัวอ่อนออกมาเนี่ยคือตรวจโครโมโซมแล้วอ่ะรู้เพศ
อืม
เขาได้ประมาณว่าเขาได้ลูกสาวหมดจะมีตัวเดียวที่เป็นลูกชาย
อ๋อเป็นอย่างนั้นด้วยเหรอ
ใช่ คือมันขึ้นอยู่กับร่างกายเราด้วยนะว่าไข่เรา อ่าสเปิร์มของพี่น่ะผสมออกมาแล้วเนี่ย
เป็นเพศอะไรใช่ไหม
เราจะได้เพศอะไรไม่ใช่ว่าเราจะคิดว่าเอ้ยเราคงได้ทั้งหญิงทั้งชายอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะมันต้องแล้วแต่แพทย์ด้วยว่าเพศหญิงเพศชายที่ออกมาเซลล์ไหนแข็งแรงพอที่หมอเขาวินิจฉัยแล้วว่าเขาจะใส่
อืม ก็คือ อ่า ก็ยังมีความเขาเรียกว่าเสี่ยงดวงวัดดวงกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ว่าของเราอ่ะจะได้เพศอะไรบ้างแล้วเพศไหนแข็งแรงพอที่จะใส่ด้วย
ร้อยเปอร์ อ๋อ อืม
ทีนี้คุณแม่ท่านนั้นเนี่ยคือเขาได้ตัวอ่อนที่เป็นเพศชายเพศเดียวใช่ไหมคะเขาก็เลยลองใส่ทีเนี้ย
อืม อืม
ไม่ได้คือใส่แล้วอ่ะคือไม่ติด เดี๋ยวแป๊บนึงรอรอ
อืม
ค่ะก็คือคุณแม่ท่านเนี้ยใส่ลูกชายตัวอ่อนที่มีหนึ่งตัวแล้วไม่ติด ทีนี้จริงๆเขามีตัวอ่อนลูกสาวอยู่เยอะมากนะเขาสามารถมีลูกคนที่สามได้นะแต่เขาไม่เอาเขาเลือกที่จะทิ้งไข่
อืม อืม
ตัวอ่อนผู้หญิงหมดเลยเพราะว่าเขาอยากได้ลูกชายเพราะเขามีลูกสาวมาแล้วสองคน
อ๋อ
ทีนี้เขาก็เลยอยู่ในช่วงขั้นตอนบำรุงร่างกายใหม่ว่ามาคราวเนี้ยเขาบำรุงไปเนี่ยเขาจะมีเพศชายมาเยอะขึ้นไหมหรือว่าเพศชายเนี่ยจะแข็งแรงพอที่จะใส่แล้วติดหรือเปล่า
อืม แสดงว่าตอนที่เราจะรู้เพศก็ต่อเมื่อได้เลี้ยงไข่แล้วก่อน
อืม ก็คือ เวลาผสมเราได้ตัวอ่อนแล้วปุ๊บ
ตัวอ่อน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 
ตัวอ่อนปุ๊บอ่ะเนี่ยตัวอ่อนห้าตัว
อ่อนห้าตัว
เราจะรู้เพศได้
เรายังไม่รู้เพศเลย
ยังเราจะรู้เพศได้ต่อเมื่อเราต้องไปตรวจโครโมโซมซึ่ง
อ๋อ
การตรวจโครโมโซมก็จะมีค่าใช้จ่ายแยกกับค่าทำนะคะว่าเออเขาแต่ละที่เขาจะคิดที่ตัวละ15,000ถึง20,000เรามีกี่ตัวเรามี10 ตัวก็คือ 150,000
โอ้ย ถ้า ถ้าคนแบบว่า แบบแข็งแรงมากมีตัวอ่อน20ตัวนี่ก็
ใช่
200,000
แล้วแต่ว่าเราอะอยากจะตรวจทั้งหมดไหมแต่ส่วนมากอะ
อืม
ถ้าเป็นคนที่อายุมากแล้วอะเขาจะตรวจหมดเพราะว่าเขารู้ว่าอายุเยอะอะโครโมโซมมันมีเปอร์เซ็นต์ไม่ผ่านอะเยอะเหมือนกันอาจจะเหลือแค่ประมาณไม่ถึงห้าตัวเขาก็เลยต้องตรวจหมดเพื่อที่จะให้มีตัวอ่อนนะมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราจะรู้เพศได้ต่อเมื่อเอาตัวอ่อนนะไปตรวจ
อ๋อ
ทีนี้พอตรวจออกมาแล้วหมอเขาก็ต้องดูเซลล์ก่อนนะว่าเซลล์เพศไหนเนี่ยที่สามารถแบบว่าแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
นึกออกนึกออก
มันจะประมาณนี้พี่เหน่งอ่ะอาจจะฟังเมย์แบบว่าเมย์อาจจะไม่ได้เล่าละเอียดมากเนาะ แต่อาจจะเล่าละเอียดแต่พี่เหน่งเขายังจับจุดไม่ค่อยได้เขาก็เลยพอดีป้าแตนนะคุยกับพี่เหน่ง พี่เน
ฝากใหม่นะป้าแตน
คือทีนี้ป้าเขาก็อาจจะเข้าใจว่าอุ้ยฉันเลือกเพศได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อแต่มันกระบวนการมันซับเงื่อนไขหลายอย่าง
มันก็จะมีเงื่อนไขข้อแม้จะประมาณนี้แต่ว่าในบริบทของป้าแตนอะเป็นคนที่มีลูกง่ายอยู่แล้ว
อืมอืม
ถ้าไปหาหมอแล้วร่างกายไม่มีอะไรส่วนมากคุณหมอจะให้ลองกันเองก่อนใช่เพราะว่าป้าแตนอะมีลูกมาสองคนแล้วแต่เคสเราอะคือเคสมีบุตรยาก
ให้ทำเอง เอา ฝากถึง ฝากถึง ฝากถึงลุงพลนะครับผมป้าแตนนะผม <laughs> ป้าจับล็อกเลย <laughs> คืนนี้ เออ น่าพี่ว่าป้ากับลุงก็น่าจะมีธรรมชาติได้อืม
คือมันค่อนข้างเป็นคนละเคสอะค่ะเพราะว่าป้าแตนอะ มีบุตรมาอยู่แล้วแต่เราอะไม่เคยมีบุตรเลยเลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนละไทยละกันในการรักษาในเรื่องการมีลูกนะอืม
อืม อืมอืม โอเคครับก็ได้กาแฟไม่ใช่กาแฟเนี่ยนม นมอ่า นมร้อนแล้วก็น้ำผึ้งเรียบร้อยแล้วนะผมมาดูมาร้านกาแฟ แล้วก็ได้คุยเรื่องนี้ที่ป้าเล่าเมื่อเช้า ก็ถือว่าให้ความรู้กับ
ค่ะ
FC อีกนิดนึงแล้วกันนะผมระหว่างวัน
แต่สรุปก็คือถ้าป้ารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเรื่องภายในอะน่าจะไปโรงพยาบาล
อืม
มากกว่าให้เขาวินิจฉัยว่าเราตรวจแบบละเอียดแล้วเรามีปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก่อนที่จะไปที่เขา
ใช่
ทำลูกเนาะก็คือไปตรวจก่อน
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาอะไรอะคุณหมออาจจะแนะนำว่าให้รอกันเองก่อนหรือเปล่า
อืมประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยหลายอย่าง
ใช่ใช่เอาจริงๆถ้าเมย์มีลูกง่ายเมย์ก็จะไม่ไปเสียค่าใช้จ่ายเป็นแสนนะแต่เพราะว่ามีลูกยากค่ะเลยต้องไป แล้วก็ไม่มีความรู้อะไรจะแนะนำป้าด้วยเพราะว่าเมย์เป็นเคสมีบุตรยากไงแต่ป้าเคยมีลูกแล้ว
อืม
อืม
โอเคครับผม ก็ ประมาณนี้ นะครับ
ค่ะ
นี่มาแวะทาน
พอดีเห็นพี่เหน่งเพิ่งเล่าให้เมย์ฟังเมย์ก็เลย เอ๊ะเอ๊ะนิดนึงเพราะว่ามันมีบางจุดที่บางทีเมย์ศึกษาแต่เมย์ก็ไม่ได้เล่าให้พี่เขาฟังหมด
เหล้า โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คือวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปที่วันเนี้ย เราจะไปที่วัด
คือเมย์อยากเห็นปราสาทผึ้งนะคะว่าเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เมย์เขาไม่เคยเห็น เขาไม่เคยเห็นปราสาทผึ้ง
เมย์ก็อยากร่วมบุญแบบว่าที่เขาร่วมบุญแผ่นเทียนที่จะเอาไปทำเป็นปราสาทผึ้งสวยๆอะ
แล้วก็ไปดูการ ทำปราสาทผึ้งด้วย
ใช่เพราะว่าปกติอะเวลาดูปราสาทผึ้งอะ ก็จะเห็นที่ถนนเห็นความสวยงามแล้วก็จะร้อนร้อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาทำยังไงคืออยากเห็นมาก
ไกลๆไกลๆใช่ไหม ความเป็นมาเป็นไปทำยังไงอะไรประมาณนี้ขั้นตอนการ
ใช่
เขาเรียกว่าสร้างใช่ไหม
อืม
ขั้นตอนการ ประกอบกันขึ้นมาแล้วกันวันนี้เราก็จะไปดูประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆก็ถึงละ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ MAYDAY STORY สวัสดีครับ
ค่ะ
ฝากถึงป้ากับลุงนะครับ
<laughs> สู้ๆ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม ฝนตกครับ FC หลังจากที่ไม่ตกมาประมาณ1อาทิตย์ เมื่อกี้เมฆนะครับเมฆดำมากเลย ทางนู้นนะผมตัดกับขอบฟ้าแต่ตอนเนี้ย คือเมฆ อยู่ระหว่างขอบฟ้านี่คือเริ่มกลืนไปแล้วครับเริ่มกลืนไปแล้ว